นี่วันนี้อัปเดตแตงโมเมลอนนะคะ น้องติดลูกแล้ว จะใช้แรงงานแม่กันไปนะคะ <laughs> ก็ยังไม่ได้เริ่มสอนแต่งเลย แต่ว่าก็สอนได้อยู่นะ เพราะว่าอันนี้ให้แม่ขึ้นไว้แล้วนะคะ นี่ก็คือหนึ่งต้น เราจะไว้สองกิ่งเหมือนกันนะคะ เป็น V ก็คือของเราอ่ะจะไม่เหมือนคนอื่น ของเราอ่ะจะไว้ต้นหลัก แล้วมันก็จะมีซ้ายขวาที่เป็นแขนงขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะเลือกว่าเอาแขนงซ้ายหรือแขนงขวาก็ได้ที่ ลำต้นมัน แข็งแรงนะคะ อวบหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะตัดอีกแขนงนึงออก ก็คือโยงขึ้นสองเส้นนะคะ นี่พอลูกออกก็ผสมเกสรได้เลย แล้วก็แขนงต่างๆที่นอกเหนือจากนี้นะคะ เราก็เด็ดออกนะคะ อันนี้แม่งเด็ดไม่ทันนะคะ ก็ของเบียร์ถ้าข้างล่างล่างอย่างเงี้ย เบียร์จะเด็ดออกหมดเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นไปสักหน่อยแล้วมันเป็นแขนงออกมาอย่างนี้นะคะ เราจะเด็ดเหลือไว้ประมาณ สองสาม ใบนะคะ นี่ นี่เห็นไหมคะ อันนี้เราก็เด็ด หัวมันออกอย่างนี้นะคะ นี่เด็ดหัวมันออก ที่ทำอย่างนี้เป็นเพราะว่าเราต้องการใบนะคะ ตอนนี้เรายังต้องการใบเพื่อมาปรุงอาหารให้กับต้นแตงโมอยู่นะคะ ซึ่งอนาคตเราไม่รู้ว่า เอ่อ เราปลูกอินแบบอินทรีย์เนาะ เราไม่สามารถจะมีแบบยาเยอะอะไรมาป้องกันแมลงได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้แค่สมุนไพรธรรมดา เพราะฉะนั้นเราต้องเผื่อความเผื่อไว้ตรงที่ว่าถ้าเพี้ยมันลงนะคะ เราก็อาจจะต้องแต่งใบช่วงล่างที่เวลาเพี้ยมันลงออกนะคะ มันก็จะทำให้เราอะเหลือใบน้อยลงในการปรุงอาหารเลี้ยงแตงโมให้มันหวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเลี้ยงสองแถว แล้วก็เผื่อความเป็นไปได้ด้วย เผื่อแบบว่า ถ้าอันนี้ลูกมันเกิดไม่สวย ลูกมันฝ่อ หรือลูกมันเน่าผสมไม่ติดอะ มันก็ยังเหลืออีกช่อนึงให้เราผสม หรือว่าก็เราอาจจะผสมสูงขึ้นไปอีก แต่มันก็มีสิทธิ์นะคะ บางครั้งมันอาจจะไม่ติดก็ได้ มัน มันเคยมีเหตุการณ์อย่างนั้นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำเผื่อความเสี่ยงเอาไว้นะคะ ก็คือเลี้ยง สองกิ่งนะคะ แล้วก็เลี้ยง เลี้ยงแขนงที่เป็นใบเอาไว้สักสองใบก็ได้ แต่ถ้าเกิดใบมันงามมันใหญ่แล้ว อยากจะตัดออกไปเลย กลัวมันแย่งอาหารก็ ก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวต้นเขาจะสูงขึ้นอีก เพราะต้นสูงๆขึ้นอีกก็เด็ดออกไปให้หมดเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเลี้ยงแล้วก็ได้นะคะ เลี้ยงแค่พอประมาณ ก็สังเกตเอาดูเยอะเกินก็เอาใบล่างๆออกเนี่ย เดี๋ยวใบข้างล่างเนี่ยเขาจะเริ่มแก่ เดี๋ยวเราต้องเริ่มแต่งให้มันโล่งนิดหน่อย มดเริ่มมาแล้ว เดินเป็นสายเลย นี่ เดี๋ยวมันก็จะคาบเพี้ยมา เลี้ยงนะคะ นี่ พวกนี้แหละ มาเลี้ยงเพี้ยขึ้นต้นแตงโมเรานะคะ เพี้ยไม่ได้บินมาหรือว่าเพี้ยคานมานะคะ แต่เพี้ยมาจากไอ้พวกนี้แหละ มันพามาเลี้ยงเพื่อให้เพี้ยกินแล้วก็ฉี่ออกมาเป็นน้ำหวาน แล้วเขาก็จะกินน้ำหวานของเพี้ยต่อไปนะคะ นั่นแหละคือเหตุผลว่ามีมดแล้วมันไม่ดีนะคะ มันจะ มันจะเลี้ยง เพลี้ยนั่นเองนะคะ ก็ไอ้นี่น่ารักเชียว น้องเบบี นี่ เราอยู่แต่โรงมะเขือเทศนะ เราไม่ค่อยได้เข้า ไม่ได้เข้าอ่ะ ไม่ได้เข้ามาโรงนี้เลย ให้นางงามทำไป นี่ ชิวๆหาดูด้วย นะคะ <laughs> คือทำไม่ทัน แม่เพิ่งจะเริ่มเข้ามาแต่งนะคะ พ่อก็จะผสมตอนเช้าๆนะคะ ผสมแตงโม เมลอนต้องผสมแต่เช้านะคะ สายๆอย่าผสม เพราะว่ามันจะไม่ค่อยติดอากาศมันร้อนนะคะ เห็นไหม เราก็ไม่ต้องให้เขาพันกัน เดี๋ยวเขาจะเนี่ยหนวดเขาอ่ะจะมาพัน มาพันต้นนี้ แล้วต้นนี้มันจะขอดขาดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่จัดการเขาซะ โอ้ยมือเดียว อ่ะ เด็ดเขาทิ้ง นี่เขาก็จะมาทางนี้เหมือนกัน นี่เขาจะออกอีก เด็ดไปเลยก็ได้ นี่ อย่างนี้นะคะ นี่ อย่าให้มันขึ้นอีกต้นหนึ่งนะคะ เพราะว่าหนวดเขาจะไปพันอีกต้นหนึ่งขาดได้เลยนะคะ นี่ เห็นไหม อย่าให้หนวดเขาพันต้น พันข้อใบช่างมัน แต่ว่าถ้าพัน พันต้นที่เป็นแกนกลางนี่เรื่องใหญ่เลยนะคะ ไม่ ไม่ได้ นี่ แม่ทำไม่ทัน โอ้ มันไปพันต้นนั้นนี่ นี่ ดีนะเราเห็น นี่ นี่ เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ มันพันแตกเลย เพราะว่าแรงรัดของต้นไม้เนี่ยเยอะมากเลย ไม่ใช่น้อยๆ เรา เราไม่รู้หรอกจนกว่าเขาจะรัดจนกว่าต้นอีกต้นหนึ่งจะขาด <laughs> เราก็ถึงรู้ว่าแรงรัดเขาเยอะนะคะ นี่ เราต้องคอย คอยดูอย่าให้แขนงอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน อ่ะ โอเค ออกได้เงี้ย หุ้ย น้องใหญ่แล้ว ที่จริงควรใช้กรรไกรนะคะ ไม่ควรจะใช้มือบิๆอย่างนี้ แล้วก็ทำตอนที่มันมีแดดนะคะ นี่ มันจะมาขึ้นอีกต้นหนึ่งนี่ นี่ โอ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่กิ่งหลักนะคะ จัดการเขาซะ จะต้องคอยดูว่าอันไหน ถ้าเป็นต้นหลักนี้เราเลี้ยงไว้ก่อนจนแบบสูงสักนิดนึงแล้วเราจะเด็ดยอดก็เด็ดนะคะ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งเลี้ยงให้ใบเยอะไว้ก่อน เพราะว่าลูกเขายังเล็ก ไม่เป็นไรก็เรากลัวอย่างเดียวคือถ้าเพี้ยมาเราต้องแต่งใบออกเยอะแล้ว เขาจะไม่มีใบเลี้ยงลูกนะคะ เพราะฉะนั้นสังเกตเอากันเองนะคะ <laughs> มีเทคนิคให้แต่ก็ต้องไปสังเกตหน้างานเอากันเองอีกทีนึง ไม่ใช่ว่าเออสอนทำแบบนี้ก็ทำไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้หลากหลายรูปแบบ เดี๋ยวเมลอนไว้ว่าหน้าเมลอนไม่ค่อยชำนาญอ่ะจำไม่ค่อยได้ นานๆได้ทำทีนึง เพราะว่าพ่อเป็นคนทำแยกกัน ส่วนเราก่อนเราจะดูแลแตงโม พ่อจะดูแลเมลอนนะคะ นี่โอ้อย่างรก <laughs> เพี้ยมันจะขึ้นต้น โอ้สงสัยต้องรีบเร่งมือทำแตงโม เอ้ยทำมะเขือเทศแล้วก็วิ่งสับมาลงนี้บ้างนะคะ เพราะว่าดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด แม่ทำไม่น่าจะทันแล้ว <laughs> แมลงมันจะเข้าด้วยนี่ มันไปเกาะมุ้งแล้ว <laughs> เอามันเกาะมุ้งแล้วแมลงไข่เข้ามาเป็นหนอนผีเสื้อเต็มโรงเลยตอนนี้ นะคะ โอ้รกมาก <laughs> โอ้ my god ไปแล้ว บ๊ายบาย